วันนี้มีเร้าเตอร์ใส่ซิมมาแนะนำครับ ห้า รุ่นนี้ครับ จับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเร้าเตอร์ใส่ซิมนั้น ช่วงนี้เป็นที่นิยมนะครับสำหรับคนทำงานนะครับที่ต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เนื่องจากมีความสะดวกสบายครับ และใช้งานได้ง่าย วันนี้เลยหยิบ ห้า เร้าเตอร์ใส่ซิมยอดนิยม มาแนะนำคุณผู้ชม จับจองเป็นเจ้าของได้เลยครับ พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือในคอมเมนต์ กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่รุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้ครับ TP-Link Archer MR หกร้อย ครับ เร้าเตอร์ใส่ซิม สี่ จี Plus Cat หก นะครับ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย Wireless Dual Band Gigabit Router แค่เสียบซิมการ์ดก็เล่นได้เลย ถ้าคุณผู้ชมสนใจครับ พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือในคอมเมนต์ครับ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับ มาดูกันต่อครับ รุ่นนี้ TP-Link Deco X ยี่สิบ สี่ จี Router Mesh รุ่นใส่ซิม สี่ จี Plus เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย Ho Ho Mesh Wi-Fi หก Gateway พิกัดสินค้านะครับ อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในคอมเมนต์ครับ คุณผู้ชมสนใจเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ รุ่นต่อไปครับ TP-Link TL-MR หนึ่งร้อย Router ใส่ซิม สี่ จี แอล ที อี Router สามร้อย เอ็ม บี พี เอส Wireless N สี่ จี แอล ที อี Router รองรับ สี่ จี ทุกเครือข่าย แต่คุณผู้ชมสนใจรุ่นนี้ครับ พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในคอมเมนต์ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับ รุ่นต่อไปครับ Tenda สี่ จี ศูนย์หก สี่ จี แอล ที อี Router Router ใส่ซิม เอ็น สามร้อย Router Wi-Fi ใส่ซิม สามร้อย เอ็ม บี พี เอส รองรับซิมทุกเครือข่าย แต่คุณผู้ชมสนใจครับ พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในคอมเมนต์ครับ เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยฮะ รุ่นต่อไปครับ Tenda สี่ จี ศูนย์เก้า Router ใส่ซิม เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย Wireless Dual Band สี่ จี Plus Cat หก Router Wi-Fi รองรับ สี่ จี ทุกเครือข่าย ถ้าคุณผู้ชมสนใจครับ พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในคอมเมนต์ครับ เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยครับ ทั้งหมดนี้คือ ห้า รุ่นแนะนำสำหรับเร้าเตอร์ใส่ซิมนะครับ พิกัดนะครับอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือในคอมเมนต์ครับ คุณผู้ชมเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ